3 เรื่องนี้นะครับให้อ่านก่อนเลยอันดับแรกเน้นไปที่ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเป๊ก Apirak Raksakun นะครับ เคยเป็นไหมครับเวลาที่จะเตรียมสอบเนี่ยไม่รู้จะอ่านวิชาไหนก่อนดี อ่านวิชานี้เสร็จแล้วต่อไปจะอ่านวิชาอะไรดี อ่านควรใช้เวลาในการเตรียมตัววิชานี้ กี่วันกี่ชั่วโมง เคยเป็นกันไหมครับวันนี้ผมมีเทคนิคในการเตรียมสอบครูผู้ช่วยสส63นี้นะครับโดยเฉพาะเลยนะครับมาให้พี่น้องชาวอาชีวะทุกคนได้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ มันเป็นยังไงไปดูกันเลยครับโอเคนะครับในการเตรียมสอบครั้งนี้นะครับ ก็จะมีอยู่3ภาคก็คือ1ภาคก ภาคขแล้วก็ภาคคนะครับภาคก100คะแนนเกี่ยวกับกฎหมายการศึกษาความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาชีพครูนะครับแล้วก็ภาคขนี่เป็นวิชาการศึกษาแล้วก็วิชาเอกนะครับภาคก100คะแนนภาคข100คะแนนทีนี้เราจะอ่านอะไรก่อนอะไรหลังดี <laughs> ปัญหาใหญ่เลยนะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับเวลาอ่านให้อ่านเป็นให้จัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็กำหนดเวลาให้เพื่อที่จะเป็นกรอบให้ตัวเองในการเตรียมตัวจะได้มีแผนว่าเราจะอ่านกี่ชั่วโมงกี่วันอะไรอย่างนี้นะครับ กลุ่มแรกนะครับเป็นพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับแล้วก็ระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็พรบสภาครูนะครับ3เรื่องนี้นะครับให้อ่านก่อนเลยอันดับแรกเน้นไปที่พรบการศึกษาแห่งชาตินะครับการศึกษาคืออะไรมีอะไรบ้างเพราะว่ามันเป็นกฎหมายหลักของกฎหมายเกี่ยวกับการศึกษาของประเทศไทยเรานะครับกฎหมายทุกอย่างก็มาจากกฎหมายตัวนี้3เรื่องนี้ครับอ่านด้วยกันใช้เวลา4วัน4วันนี้อาจจะพรบการศึกษาแห่งชาติ2วันแล้วก็อันนี้อีก2วันก็ได้แต่ว่าผมอยากให้เผื่อสำหรับทบทวน1วันนะครับ3หัวข้อนี้อ่านใช้3วันแล้วก็ทบทวน1วันเป็น4วันนะครับ กลุ่มที่2กลุ่มนี้นะครับพรบระเบียบข้าราชการครูนะครับอ่านตัวนี้เสร็จแล้วก็ไปอ่านวินัยมีอะไรบ้างมีกี่สถานโทษมีกี่สถาน มันจะต่อเนื่องจากระเบียบข้าราชการครูนะครับแล้วก็ไปอ่านมาตรฐานวิชาชีพครูนะครับมีกี่มาตรฐานอะไรบ้าง แล้วก็ไปที่จรรยาบรรณนะครับจรรยาบรรณแล้วก็ไปที่สมรรถนะวิชาชีพกลุ่มนี้ ใช้เวลานานหน่อยเพราะว่ามันหลายหัวข้อผมตีให้6วันนะครับเรื่องละวัน ในที่นี้หมายถึงว่าวันหนึ่งเนี่ยอาจจะใช้เวลาแค่3ชั่วโมงก็พอนะครับ หรือบางคนมีเวลาเยอะอาจจะใช้เวลาทั้งวันอ่านหมดนี่เลยก็ได้นะครับแล้วแต่คือบางคนอาจจะมีพื้นฐานมาแล้วก็ใช้เวลาน้อยบางคนที่ยังไม่เคยอ่านเลยก็ใช้เวลามากหน่อย นะครับกลุ่มนี้อ่านด้วยกันอ่าน5วันทบทวน1วันฝึกทำข้อสอบทบทวนนะครับ ผมอยากจะแนะนำเวลาอ่านเกี่ยวกับกฎหมายนะครับให้อ่านพวกสรุปนะครับ อ่านที่ ค่ายติวต่างๆก็สรุปมาให้แล้วอ่านหนังสือที่เขาสรุปให้แล้ว ค่อยไปดูว่าข้อมูลพวกนี้มันมาจากไหน เราอาจจะมีฉบับเต็มไว้เพื่อที่จะอ้างอิงว่าเอ้ยทำไมอันนี้มันมาจากไหนวะ แล้วก็ไปดูที่ฉบับเต็ม นะครับไม่ใช่ไปอ่านฉบับเต็มนะครับให้อ่านที่สรุปเลย แล้วเราก็สรุปออกมาเป็นของตัวเราเองอีกอันนี้ยิ่งดีเลยนะครับ นี่กลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่3นี้ก็คือพรบคุ้มครองเด็กกับการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ นะครับ2เรื่องนี้อ่านด้วยกันควบคู่กัน กลุ่มนี้ใช้2วัน ต่อไป กฎหมายเกี่ยวกับสสเรานะครับ ก็พรบของการจัดการอาชีวศึกษานะครับ แล้วก็เรื่องต่างๆภายในวิทยาลัยนะครับ งานฝ่ายต่างๆนะครับ ระเบียบการเงินระเบียบพัสดุ แต่ละฝ่ายมีงานอะไรบ้าง เช่นวิชาการมีงานอะไรบ้าง แล้วก็หลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตร อันนี้อยู่ภาคขอแล้วนะครับเนี่ยหลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตร แต่ว่าเอามาอ่านก่อน เอามาจับคู่กันกับอันนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในระเบียบพรบของการอาชีวศึกษาเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของหลักสูตรไว้ด้วย เพราะฉะนั้นให้เราไปอ่านหลักสูตรอันนี้ต่อเลย มันมีหลักสูตรอะไรบ้าง วิธีการพัฒนาหลักสูตร หลักสูตรสสมีอะไรบ้าง ปวช ปวส อันนี้2วัน นะครับ กลุ่มต่อไปคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม และก็ประเพณีไทย อ่านด้วยกัน ประเพณีไทยนี่สอบตอนเช้านะ คุณธรรมนี่สอบตอนบ่าย นะครับ ประเพณีไทยกับคุณธรรมอ่านด้วยกัน เพราะมันเป็นเรื่องคล้ายๆกันนะครับ ต่อไป อันนี้จะไปที่ภาคขอแล้ว หลักการสอนการคิดวิเคราะห์ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ อ่านในนี้เสร็จไปที่การบริหารจัดการชั้นเรียน แล้วก็ไปที่สื่อนวัตกรรม อันนี้มันจะอยู่ในห้องเรียน นี้หลักการสอนวิธีการสอนต่างๆนะครับ ที่เน้นการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น การสอนแบบโครงงาน การสอนแบบโครงการ การสอนแบบซิปป้า ก็อยู่ในเรื่องนี้ พอหลักการสอนต่างๆ เสร็จแล้วก็มาที่บริหารจัดการชั้นเรียน การจัดการชั้นเรียนเนี่ยก็การจัดห้องเรียนแบบต่างๆ การจัดบรรยากาศแบบต่างๆนะครับ ที่มันเอื้อต่อการเรียนรู้ แล้วก็มาที่สื่อนะครับ สื่อที่เราใช้มีอะไรบ้าง สื่อมีกี่ประเภทอะไรอย่างเงี้ยครับ กลุ่มนี้ใช้เวลา4วัน ผมตีให้เรื่องละวันนะครับ วันละ3ชั่วโมงนะครับ อย่าอ่านเยอะ <laughs> เดี๋ยวมันจะได้นะครับ <laughs> ใช้เวลา4วัน อ่าน3วัน ทบทวน1วันนะครับ กลุ่มต่อไปก็คือจิตวิทยาการศึกษาและการแนะแนว กลุ่มของนักจิตวิทยาต่างๆ มีอะไรบ้าง แล้วก็การแนะแนว การแนะแนวมีกี่ขั้นตอนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็การพัฒนาผู้เรียน มันจะสัมพันธ์กันนะครับ อันนี้ใช้เวลา2วัน ต่อไปเรื่องนี้ผมถือว่ายากสุดละ การวัดและประเมินผล และก็การวิจัยทางการศึกษานะครับ 2เรื่องนี้มีเนื้อหาที่ คล้ายๆกันเกี่ยวกัน การวัดและประเมินผลมันเหมือนการเก็บรวบรวมข้อมูลในส่วนของการวิจัยนะครับ มันก็จะมีหลักการคล้ายๆกันนะครับ การออกแบบสอบถาม การหาคุณภาพของแบบสอบถามนะครับ2เรื่องนี้อ่านด้วยกัน อ่านนี้เสร็จแล้วค่อยมาอ่านนี้นะครับ อันนี้ใช้เวลา3วัน ส่วนวิชาเอก เน้นๆเลยยาวๆเลยครับ ทีนี้อันนี้เอกใครเอกมันแล้ว5วันทบทวน1วัน อ่านทุกวิชา <laughs> ไม่รู้จะบอกไง วิชาเอกอ่านไปเลย ฝึกทำข้อสอบเยอะๆนะครับ เอาแกนหลักๆของวิชานั้นมานะครับ อ่านถามอาจารย์ที่แม็กเฮ้ย ขอข้อสอบหน่อย ไปถามมาเลยไม่ต้องอายนะครับ ไปขอเลยครับ วิชาเอกนี้6วันหรือจะ7วัน8วันแล้วแต่นะครับ มันขาดมันเหลือวิชาอะไรบ้างเนี่ย ยังมีวิชานี้ครับ วิชาที่จะอ่านสุดท้ายนะครับ ก็คือวิชานี้ครับ เหตุการณ์ปัจจุบันสังคมเศรษฐกิจ สังคมก็จะเป็นเกี่ยวกับสังคมไทยเพื่อนบ้านนะครับ พวกอาเซียนนะครับ เศรษฐกิจไทย การเมือง แล้วก็นโยบายของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษกลุ่มนี้ผมให้ใช้เวลาว่างนะครับ คือเราเปิดข่าวดูอะไรก็พยายามอันไหนที่มันเด่นๆก็จำไว้ วันสำคัญต่างๆในช่วงนั้นนะ ในช่วงที่เรากำลังจะสอบเนี่ย คณะกรรมการเขาจะเอาแค่ย่นลงมาไม่เกินเดือน2เดือนนะครับ ช่วงนั้นเกิดโรคอะไรบ้าง เศรษฐกิจเป็นยังไง การเมืองภาษาอังกฤษเนี่ย ผมเชื่อว่ามีหลายคนกังวลเรื่องภาษาอังกฤษมาก ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ประมาณเดียวกันแหละครับ <laughs> น่าจะประมาณเดียวกันแหละ ก็ให้ไปอ่านที่พื้นๆนะครับ เกี่ยวกับการทักทาย การใช้ in on at นะครับ การคุยโทรศัพท์ บอกทาง การถามทาง หรือว่าการสัมภาษณ์งาน ทั้งหมดนี้ใช้เวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ โดยไม่หยุดเลย จะใช้เวลา 1 เดือนเต็มๆ นับตั้งแต่วันที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ย 29 พฤษภา จนถึงวันที่เราจะสอบเนี่ย เหลือเวลาอีกประมาณ 45 วัน ถ้าทำตามแผนนี้เพื่อนๆพี่น้องเนี่ยจะมีเวลาพัก คือไม่ต้องอ่านรวดเดียว ก็จะอ่านแบบชิวๆ แต่ถ้าใครแบบ 1 เดือนค่อยมาอ่านเนี่ย มันจะเร่งมากนะครับ พออ่านเสร็จอย่าลืมทบทวนแล้วก็ฝึกทำข้อสอบนะครับ ทำไมผมถึงย้ำคำว่าการเตรียมสอบต้องฝึกทำข้อสอบ เพราะว่าการฝึกทำข้อสอบเนี่ยถ้าเปรียบเป็นกีฬาก็เหมือนชกมวยครับ การขึ้นสอบแต่ละครั้งเนี่ย เพราะว่ามันสอบมันเป็นการแข่งขัน การชกมวยเนี่ยเหมือนเราซ้อมอยู่ข้างล่างเนี่ย เราเตะกระสอบทราย เราชกกระสอบทรายเนี่ย เราได้ทักษะการออกมาเนี่ย แต่เราไม่รู้หรอกว่าข้างบนเวทีมันเป็นยังไงครับ เราไม่รู้ว่าข้างบนเวทีมันเป็นยังไง มันต้องขึ้นไปชกก่อนครับ มันถึงจะรู้ มันก็เหมือนกับการฝึกทำข้อสอบครับ มันต้องไปเห็นหน้าตาของข้อสอบก่อนว่ามันมาประมาณนี้นะ มันหลอกแบบนี้นะ ข้อสอบมันหลอกแบบนี้นะ พอเราไปทำจริงๆ เราจะได้คุ้นชินกับข้อสอบ เราจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยกันนะครับสำหรับผมวันนี้เป๊ก Apirak Raksakun สวัสดีครับ